สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบติดซีรี่ย์กันอีกแล้วนะ วันนี้ติดซีรี่ย์จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Oh My God ผีป่วนชวนมารัก ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักมากๆเลย แล้วเราก็อยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ยังไงเราไปเริ่มดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่เรื่องย่อกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวของนาบองซัน แสดงโดยพักโบยองที่ทำงานเป็นเชฟ แต่ด้วยบุคลิกที่ขี้อายแล้วก็ขาดความมั่นใจในตนเอง เธอจึงไม่มีเพื่อน แต่เธอเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ ก็คือตั้งแต่เด็ก เธอสามารถมองเห็นวิญญาณได้ เพราะคุณยายของเธอเนี่ยเป็นหมอผี จนทั้งวันหนึ่ง เธอมีผีสาวเจ้าเสน่ห์ตนหนึ่งเข้าสิง ทำให้เธอเนี่ยมีความกล้ามากยิ่งขึ้น และเธอก็ได้เข้าหาคังซันวู แสดงโดยโจจองซอก เชฟที่มีชื่อเสียง ซึ่งเชฟคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เธอแอบชอบมานานแล้ว และเขาก็เป็นคนดี มีความมั่นใจในตนเอง ถึงแม้เขาจะเป็นที่นิยม เป็นยังไงคะสำหรับเนื้อเรื่อง บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องที่บทเนี่ยน่าติดตามมากๆ คนเขียนบทเนี่ยเขียนได้สร้างสรรค์มากๆเลย สามารถจับเอาผีกับคนมาแสดงควบคู่กันไปได้ แถมดูๆไปแล้วเนี่ยตัวบทก็ยิ่งทำให้ฟินบอกไม่ถูกเลยนะคะ แต่บทของเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะมีความฮาแล้วยังมีฉากที่ทำเอาเราเนี่ยน้ำตาตกอีกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยทุกคนก็ต้องสงสารผีกันแน่ๆเลย มีพบก็ต้องมีจากใช่ไหมล่ะคะ มาพูดถึงตัวนักแสดงกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องนี้เราต้องขอชื่นชมนางเอกเป็นพิเศษเลย เพราะนางเอกเนี่ยแสดงได้สมบทบาทมากๆ ทั้งบทผีแล้วก็บทคน ยิ่งเวลาตอนแสดงเป็นบทผีเข้าสิงแล้วเนี่ยทำได้น่ารักแล้วก็ตลกมากๆเลย เรียกเสียงหัวเราะจากคนดูได้อย่างง่ายดาย ช่างแตกต่างจากตอนแสดงเป็นบทคนเลยล่ะค่ะ ในด้านพระเอกเนี่ยก็ทำได้ดีตามสไตล์โจจองซอก ความหล่อไม่บรรยะบรรยัง การแสดงเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าทำได้ดีมากๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนพระรองสุดหล่อของเราเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยว่าร้ายขนาดไหน แสดงปกปิดคนดูได้อย่างมิดเลยทีเดียว ต้องขอชื่นชมเลย เพราะแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะร้ายกาจขนาดนี้ อีกอย่างเรื่องนี้เนี่ยก็สอดแทรกแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตเอาไว้ด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีการเข้าสังคมอีกด้วย มาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ไม่หนักจนเกินไป ดูได้แบบชิลๆ มีปมของเรื่องนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดูได้แบบสบายๆ แถมองค์ประกอบอื่นๆของเรื่อง ทั้งภาพ โทนสี แล้วก็มุมกล้อง ทำให้เราดูได้สนุกเลยทีเดียวค่ะ คู่พระนางเนี่ยก็ทำได้ดี เคมีก็เข้ากันสุดๆ ดูแล้วเนี่ยก็ฟินจิกหมอนเลยนะคะ แต่ก็มีจุดที่เราแอบขัดใจนิดหน่อยเหมือนกันก็คือในตอนต้นของเรื่องจะเป็นการปูพื้นเรื่องแล้วก็แนะนำตัวละครที่มันออกจะน่าเบื่อแล้วก็ออกจะเหนื่อยๆไปหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูได้แบบสนุกๆยาวๆเลย เอาละค่ะ วันนี้ติดซีรี่ย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อยากให้เรารีวิวซีรีส์เรื่องไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ